น้าเล็กจิบกาแฟสบายๆฮะบรรยากาศที่ บ้านตากาแฟฮะนะ นี่พามาชม ธรรมชาติสวยๆ โอ้ยปลาคาร์ฟตัวใหญ่มากเลย ฟังเสียงธรรมชาติดูน้ำฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
เรามาที่บ้านตากาแฟฮะนะเดี๋ยวน้าเล็กพาไปชมธรรมชาติสวยๆ นะบรรยากาศสวยๆงามๆธรรมชาตินะฮะ เนี่ย เฮียป๋องนั่งอยู่ชมธรรมชาติ พามาชมบรรยากาศสวยๆ นี่ งามๆอย่างนี้แหละน้าเล็กชอบนะ ดูปลา น้ำลึกใสนะ โหดูสิดูปลา เขาอยู่กันนิ่งเลยฮะตรงนั้นโอ้โห แบบหลบร่มกันแบบ เพลินเลยฮะนะ เนี่ยเราดูอย่างเงี้ยมีความสุขฮะ ดูฮะ สวยจริงๆฮะสวยจริงๆ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะ โอ้โห คือปกติปลาคาร์ฟเราจะเห็นแบบโอ้ยว่ายกันแบบ ปรูดปราดไปปรูดปราดมาฮะเนี่ยแต่นี่เขานิ่งจริงๆฮะ เดี๋ยวพาไปดูอีกมุมหนึ่ง เนี่ยเราขึ้นมาดูบนโซนที่ นั่งกินกาแฟกันฮะเนี่ย มาชมธรรมชาติฮะ โอ้โหเห็น ปลาดูฮะ สวยไหม ดูมันนิ่งสงบอ่ะ คือเราเห็นแบบนี้ทำให้แบบจิตใจเราก็เหมือนกับว่าผ่อนคลายฮะ นิ่งสงบไปด้วยฮะ เนี่ย